โดนเลยครับ หลับเลย ไมโครจิกครับผม
ไถทุนครับ หูดิกดิกแนว
น้ำสิบสิบห้าสิบหกเมตรครับผม ตัวเดียวป่าเพื่อนบุญตั้งเรือ ไปเพื่อนนะ
นี่พี่ครับ
ร่อนมาไกลยังไงนะ
กราบเลย
อืม ลงสายเจ้าใต้ท้อง เอานะหนึ่งสอง
ป่าเป็นโชคไม่รู้
สองสองสาม
อ่าแล้วโตจริงนี่นี่อยากจะ อยากจะ
อืมผมเบียงทางนี้นะขนาด
เออฟังนะ โตจริง แต่เตอดีว่า
เด้อ
เดี๋ยวมันเตือนกัน
ตักได้
ตัดนะ
หลังมาหลัง
เลยโอ้ย
วู้วู้
สี่หรือห้า
ปาก
ไม่สี่ก็ห้านะใช้นี่
ผม นี่ครับ เอ้ยขอบคุณครับพี่
ครับ
พี่หน่อยโดนครับผม ด้านหลังครับด้านหลัง โอ้ชมครับชมชม นี่ครับ พี่โดนชมแล้วครับ
อย่ารีบหนีรอก่อน
ชมแล้วครับผมพี่หน่อยครับพี่หน่อย ตัดหน้าบนนะครับผมพี่หน่อยตัดหน้าบน ตัวนี้โดนนะครับ อ๋อไปไหนอยู่นี่ไปไหนนู่นอะไรนู่นลงคาดโอ้เสียดนะ
เอานะ
ลงคาด อย่าอย่าอย่าแข่งเรือไปนะ ตักเองได้ไหม โอ้เลยแค่งอโอ้เสร็จเยอะอยู่
เอาอยู่ไหม
อย่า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 ดึงอย่าดึงอย่าดึง
อยู่ไหม
เต็มปาก
ใจเย็นลองมันดูด ปล่อยสาย
โอเค อ่าสุดยอดครับผมสวยงามครับโดนไปแล้วครับผมโดนกันทุกคนแล้วครับท่านผู้ชม มาถึงไม่ทันครึ่งชั่วโมงครับโดนแล้ว โอ้หนาตัวนี้ครับเสียดเลยครับผมเสียดแล้ว โอเคนี่มาถึงแล้วนะครับผมพี่หนุ่ยหนาตัวนี้ครับผม อ่าวันนี้เราไปใจกันนิดหน่อยครับเพราะเหมือนปลามันจะไม่กิน ไม่กินเลยครับผมน้ำข้นครับนี่พี่หนุ่ยครับ ยืนสดเอ็มเลย อ่าตัวนี้ครับผม รอบหน้าแล้วนะ